สาวกาสังโฆยายาปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิยัตปุริสปูคลาเอสพระคะวะตโตสาวกสังโฆ อาหนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิยโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกาสาติอิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตารโอโพริสัทธรรมสารติสาถาเทวมนุสานาพุทโธพะคขวาติสวะขาโตพะควาตาธรรมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโูเฮเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโกอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโกยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโกสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโกยติทางจตาริโพรสายุคานิยคตโพริสโุคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโกอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกะตาติอิติปิโสภะคะวาอารหังสัมมาสัมพุทโตวิชาจารานสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสาธเท,าทวามโนสานังพุทโธภะคะวาติสวารา